Hi, welcome back to our English in the News. วันนี้ไปอัปเดตนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พระราม 2 กันนะครับ English in the News episode 63 นะครับ เป็น episode ที่ 63 นะครับ เราไปดูข่าวอัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดกันนะครับ ว่าวันนี้นะครับเกิดเหตุที่ถนนพระราม 2 นะครับ Update: two persons are still missing and 29 injured. เราใช้คำว่า person นะครับ P E R S O N เติม s ได้นะครับ แปลว่าคนที่อาจจะไม่ได้รู้จักกัน อาจจะไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ มารวมอยู่ที่เดียวกันคำว่า person P E R S O N นะครับ เป็นคนหนึ่งคนเติม s ได้นะครับ แปลว่าคนหลายคนนะครับ หรือตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าคนคนนั้นนะครับ หรือคนเหล่านั้นนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน แต่ถ้าพูดถึงคนโดยทั่ว ๆ ไปนะครับ generally นะครับ พูดแบบทั่ว ๆ ไปนะครับ เราจะใช้คำว่า people เป็นพหูพจน์ของคำว่า person นั่นเองนะครับ Are still missing นะครับคำว่า missing นะครับ นอกจากคำว่า miss ที่แปลว่าคิดถึงแล้วนะครับ If something is missing ก็แสดงว่าหายไปหรือหาไม่เจอนะครับ And 29 injured นะครับ I N J U R E D injured แปลว่าได้รับบาดเจ็บนะครับ ข่าวสดลงรายละเอียดไว้ว่า five people ตอนนี้พูดถึงคนโดยทั่วไปนะครับ 5 คนเป็นพหูพจน์นะครับ คนเดียวเป็น one person five people นะครับ were killed ใส่ kill นะครับ ตามหลัง verb to be นะครับ be บวกช่อง 3 แปลว่าถูกฆ่าหรือถูกทำให้ตายนะครับ ไม่ได้ตายเองนะครับ ถ้าตายเองใช้คำว่า die D I E D นะครับ ตายเอง แต่ถ้ามีสิ่งใดที่ก่อให้เกิดความตายนะครับโดยเราไม่ได้ไหลตายนอนแล้วตายไปเองหมดอายุขัยเนี่ยนะครับ ก็ใช้คำว่า kill ได้นะครับ And 20 others injured นะครับ และอีก 20 กว่าคนนะครับ อื่นๆ injured นะครับ ก็แปลว่าได้รับบาดเจ็บนะครับ เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นครับ When metal นะครับ metal แปลว่าเหล็กนะครับ scaffolding นะครับ scaffolding ก็แปลว่านั่งร้านเหล็กนะครับ collapsed พังถล่มลงมา at ตามด้วยพื้นที่เจาะจงนะครับ a construction site S I T E site แปลว่าพื้นที่นะครับ S I G S T แปลว่ามองเห็นนะครับ และ S I D E นะครับ ก็แปลว่าข้างหรือด้านข้างนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาออกเสียงเสียงท้ายต้องระวังนะครับ site พื้นที่ side นะครับ ข้างๆนะครับ sight นะครับ S I G S T แปลว่ามองเห็นนะครับ ในที่นี้แปลว่าพื้นที่ก่อสร้างนะครับ construction site on the Rama 2 Road นะครับ Rama 2 และตามด้วย elevated คำว่า elevate แปลว่ายกสูงขึ้นนะครับ เรามี elevator นะ elevator แปลว่า lift ใช่ไหมที่ยกเราสูงขึ้น เพราะ elevated เป็น ed นะครับ เป็น adjective ไปขยาย way นะครับ ก็คือทางยกระดับนั่นเองนะครับ พระราม 2 The accident นะครับ หรือ incident ก็ได้ ถ้า accident แปลว่าอุบัติเหตุนะครับ แต่ถ้า incident แปลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ occur นะครับ เป็นคำกริยาไม่ต้องการกรรมนะครับ แปลว่าเกิดขึ้นนะครับ O C C U R occur นะครับ at 2 a.m. Saturday นะครับ ตอนตี 2 วันเสาร์ near Rama 2 ซอย 17 to 25 in Bangkok นะครับ จอมทอง District นะครับ อยู่ที่อำเภอจอมทองนะครับ หรือเขตจอมทองนั่นเองนะครับ วันนี้เราไปอ่านกันนะครับ พร้อมกัน Update: Two people are still missing and 29 injured. Five people were killed and 20 others injured when metal scaffolding collapsed at a construction site on the Rama 2 Elevated Way. The incident occurred at 2 a.m. Saturday near Rama 2 Soi 17 to 25 in Bangkok Jom Thong District. อีกครั้งหนึ่งนะครับ Update: Two persons are still missing and 29 injured. Five people were killed and 20 others injured when metal scaffolding collapsed at the construction site on Rama 2 Elevated Way. The incident occurred at 2 a.m. Saturday near Rama 2 Soi 17 to 25 in Bangkok's Jom Thong District. แล้วเจอกันใน episode ต่อไปนะครับ อัปเดตข่าวสาร อย่าลืมนะครับ เรียนภาษาอังกฤษจากข่าวเป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับ ที่เราจะสามารถได้เรียนรู้ข่าวและคำศัพท์ที่ใช้อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือข่าวสั้นๆ ได้ประโยชน์เยอะนั่นเองครับ Take care and talk to you later. Have a great day. Bye bye.